www.bot.or.th/app/bot-license-check
เสียอารมณ์ไอ้น้อง
มีสำรองไว้พร้อมใช้ตลอดเวลา
มาต่อ
ก๊าซหุงต้มพีทีไฟแรงเต็มแม็กซ์
นายวุฒิไกร ลีวีรพันธ์ อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ ผลักดัน GI Plus ยกระดับสินค้า GI ไทย ดึงนักออกแบบร่วมพัฒนาบรรจุภัณฑ์สินค้า GI ไทย สู่สินค้าพรีเมียมระดับนานาชาติ โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาตั้งคณะกรรมการคัดเลือกผู้ผลิตประกอบการสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ที่มีศักยภาพจำนวน 10 ราย จากการสมัครเข้ามาทั่วประเทศค่ะ
โครงการนี้จะช่วยยกระดับแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะเศรษฐกิจในท้องถิ่นครับ
อากาศเย็นแบบนี้เธอคงจะหนาวสินะ ดูสิขนลุกไปหมดเลย
ฉันไม่ได้หนาว ฉันท้องเสีย
ท้องเสีย ใช้เกรเตอร์คาร์บอนยาผงถ่านรักษาอาการท้องเสียมีตัวยา Activate Charcoal อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
36 ปีกรุงเทพธุรกิจจัดเวที Thailand Economic Outlook 2023 เปิดยุทธศาสตร์เศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจโลก